เอามาผมว่าข่าวนี้หลายคนน่าจะอยากรู้แน่นอนนะครับสำหรับประเด็นนี้มาดูกันดีกว่าว่า top รายได้สูงสุดของไอดอล K-POP ฝ่ายหญิงนะฮะในปี 2021 นี้มีใครกันบ้างมาดูว่าลิซ่าติดหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเนี่ย7อันดับแรกโดยสื่อดัง South China Morning Post ก็เป็นการไล่แหละคือความจริงก็มี5อันดับแหละแต่ว่าก็ติดมาเกินว่าบางลำดับก็เท่ากันนะครับ ซึ่งอันดับ 7 เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่ว่าเป็นสาวคนนี้ลลิสานะฮะมโนบาลิซ่านั่นเองนะครับสมาชิกชาวไทยของวง Blackpink วัย 24 ปี ซึ่งเธอคนนี้ เป็นน้องเล็กเลยนะเพราะว่าเดบิวต์มาได้เพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นเองครับ แต่ว่าด้วยความสำเร็จทั้งในฐานะศิลปินไอดอลนะฮะแล้วก็ฐานะแฟชั่นไอคอน Gen Z จนเธอเนี่ยกลายเป็นขวัญใจแบรนด์โลกทำให้ลิซ่าเองทำเงินไป 14 ล้านดอลลาร์ประมาณ 460 ล้านบาทเนี่ยแหละฮะแต่ถ้าเกิดดูจากความสำเร็จระดับโลกแล้ว แน่นอนว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเพลงเพิ่งจะปล่อยมา week เดียวเท่านั้นเองครับ อันดับถัดมาดีกว่านะฮะทำเงินได้เท่ากัน 3 คนเลยที่ 825 ล้านบาทนะครับ ได้แก่ยุนอาเกลสเจนนะครับแล้วก็ยังมีซูจีเธอคนนี้นะฮะมิสเอที่ก็อดีตสมาชิกวงมิสเอนะฮะที่ตอนนี้ก็เป็นนางเอกแถวหน้ากันไปแล้วแล้วก็โบอาครับไอดอลสาวร่างเล็กที่ก็โลดแล่นในวงการเพลงวงการบันเทิงต่างๆเนี่ยนะฮะมานานกว่า 20 ปี มาดูอันดับ 3 กันนะฮะซันดาราพาร์คนะครับโอ้โหผมชอบเธอคนนี้มาก 2NE1 นะครับเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่ที่ก็เคยร่วมงานเคยร่วมสังกัดเดียวกันนะฮะกับ Blackpink ครับโดยซันดาร่าครับเดบิวต์มาเกือบ 20 ปี แล้วก็ประสบความสำเร็จกับทั้งวงเองแล้วก็โซโล่เองทำเงินไป 990 ล้านบาทอันดับ 2 ฮะอีฮิโอริครับนักร้องแล้วก็โปรดิวเซอร์สาวสุดเซ็กซี่ก็โด่งดังตั้งแต่ช่วงยุค 90 แจ้งเกิดในฐานะนักร้องและปัจจุบันผลิตรายการของตัวเองครับทำเงินไป 990 ล้านบาทหรือ อาจจะมากถึง 1,320 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับปิดท้ายด้วยตำแหน่งแชมป์ไอดอลสาวโอ้โหเธอคนนี้ IU นะฮะน่าจะติดตามกันทั้งวงการเพลงและวงการซีรีส์นะฮะวัย 28 ปีเท่านั้นครับเธอคนนี้จากเด็กสาวยากไร้ปัจจุบันเธอคือนักร้องที่ขายดีมากและผลงานซีรีส์ฮิตมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Hotel Del Luna นะฮะที่กระโด่งดังมากโดย IU เองทำเงินไป 1,000 ถึง 1,500 ล้านบาทครับโดยนอกจากทำรายได้มหาศาลแล้ว IU เธอคนนี้ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็บริจาคให้ผู้ยากไร้มากมายครับ ผมว่า IU เนี่ยเป็นไอดอลของใครหลายคนได้เลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยลงทุนในอสังหาเยอะมาก
อื
นะ
ม
พูดแล้วถ้าเกิดมีเงินเนี่ยลงทุนในอสังหาก็ดีเหมือนกันเนาะ
อันดับแรกก็คือต้องมีเงินก่อนแหละใช่ไหมฮะ <laughs> เออมันก็จะยากนิดนึง
ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ผม direct มาหาพี่ปุ่น
อ๋อไม่ตอบพัดไม่อ่านด้วย <laughs>